สายไหมสื่อรักอาเล็กโบโผล่เที่ยวเกาหลีไม่มีรูปคู่แต่รู้ว่าไปด้วยกัน เป็นคู่รักที่น่ารักและก็มีแฟนคลับคอยติดตามอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักร่วมช่องอย่างสาวโบว์ เมลดาและอาเล็ก ธีรเดชซึ่งตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศเกาหลีกับแก๊งเพื่อนๆคนดีที่ไหนไม่ว่าจะเป็นบอย ปกรณ์ เจมส์ จิรายุ เกรท วรินทร เป๊ก เปรมณัช ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ควงแฟนสาวของตัวเองไปด้วยยกเว้นหนุ่มเกรทเท่านั้นล่ะค่ะที่ยังไม่มี และล่าสุดทางด้านหนุ่มอเล็กนั้นก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักขณะกินสายไหมลงในอินสตาแกรมแต่ไม่เพียงแต่ภาพของตัวเองเท่านั้นยังรวมไปถึงภาพของสาวโบด้วยโดยภาพนี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Oh my cotton candy ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิน่ารักปลอโบถ่ายรูปสวยมากเข้ามุม Perspective ทั้งคู่เลยน่ารักมากเลยค่ะกินสายไหมยังไงให้น่ารักเท่าคุณคุณเขาสายไหมกับคู่นี้อะไรหวานกว่ากันคะเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ